ทราบข่าวนะครับว่าการแยกกักที่สัตหีบเนี่ย เขาใช้คำว่า state quarantine ก็คือเป็นการแยกกักกลุ่มเสี่ยงสูง กลุ่มเสี่ยงสูงนี่ก็คือ กลุ่มที่เดินทางมาจากสองเมืองที่เกาหลีใต้กักไว้เพื่อดูอาการนะครับไม่ใช่เป็นโรคนะฮะไม่ได้ติดเชื้อนะครับไปแยกกักเพื่อดูอาการเนี่ยสิบสี่วันที่ สัตหีบนะครับซึ่งท่านคงได้รับทราบข่าวนะฮะตอนแรกที่มีข่าวว่าบางส่วนตอนแรกนึกว่าจะมาที่สวนสนหรือที่บ่อฝ้ายหรือที่จังหวัดเพชรบุรี สรุปสุดท้ายแล้วนะครับทางกระทรวงกลาโหมร่วมกับทางรัฐบาลเนี่ยก็พิจารณาแล้วว่าไม่มาทางนี้แล้วนะครับก็จะไป แยกกักไว้ที่สัตหีบคราวนี้มันมีส่วนที่สองนะครับก็คือกลุ่มที่มาจากกลุ่มเสี่ยงน้อยหรือกลุ่มเสี่ยงอื่นๆเมื่อกี้นี้ผมบอกนะครับมีสี่ประเทศใช่ไหมฮะนะครับก็จะมีจีนนะครับรวมทั้งฮ่องกงมาเก๊า นะฮะเกาหลีใต้ที่ไม่ไม่ได้มาจากสองเมืองนี้นะครับแล้วก็อิหร่านอิตาลีเนี่ย ถ้าผมมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้นะครับ ทางส่วนกลางก็จะมีการคัดกรองนะครับแล้วก็ ให้ส่งลงมาในพื้นที่ของจังหวัด จังหวัดต้องมาทำก็เรียกว่า local quarantine นะครับก็คือการแยกกักสิบสี่วันเช่นกัน แต่เป็นการแยกกักในพื้นที่จังหวัด นะฮะเพราะฉะนั้นทุกจังหวัดตอนนี้นะครับจะมีเขาเรียกว่า local quarantine ทุกจังหวัดเลยนะครับว่าจะมาที่สวนสนที่อะไรเนี่ยนะฮะแล้วก็พอไม่มาแล้วก็จะย้ายมาที่นี่ที่จริงไม่ใช่คนละส่วนกันเลย นะครับเรื่องของสวนสนเรื่องของบ่อฝ้ายนะเป็นเรื่องของ state quarantine quarantine นะครับก็คือเป็นการแยกกักกลุ่มเสี่ยงสูง นะฮะซึ่งตอนนี้ไม่มาแล้วนะครับก็ไปที่สัตหีบแล้วจังหวัดไหน แล้วก็เราก็ต้องนำเข้าไปทางสถานแยกกักที่ผมก็ได้บอกนะฮะว่าที่ศูนย์ปภเขตสี่ที่ผู้ที่เดินทางเข้ามาอยู่ในประเทศนะฮะจากประเทศที่มีการอำเภอทุกอำเภอเลยนะครับได้ใช้กำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้านหรือองค์กรปกครองส่วนรายงานขึ้นมาด่วนเลยนะครับซึ่งเมื่อเราพบว่ามีอยู่ในพื้นที่อำเภอไหนตำบลไหนหมู่บ้านไหนเชิญทุกท่านมาเพื่อได้รับทราบนะถึงแนวทางปฏิบัติร่วมกันนะครับว่าในการเตรียมพร้อมของจังหวัดนะฮะขณะ นะผมจำตัวเลขไม่ได้ชัดเจนประมาณ สี่แสนสี่หมื่น กว่าชิ้นนะครับซึ่งต้องเริ่มดำเนินการแล้วนะฮะ
จังหวัดแรกๆที่มีผู้ป่วยยืนยันสองราย แล้วก็หายทั้งสองราย เป็นชาวต่างชาติ เป็นคนจีนกลับไปแล้วกลับประเทศไปแล้วหนึ่งราย แล้วก็เป็นคนไทยอยู่ในจังหวัดประจวบเอง แล้วก็หายเรียบร้อยแล้วแข็งแรงดีนะครับ ไม่มีการแพร่โรคให้คนอื่นเลย นะครับ แล้วก็เราพบผู้ที่เข้าข่ายสอบผู้ เข้าเกณฑ์สอบสวนโรค สิบเจ็ด ราย ใน สิบเจ็ด รายเนี่ย สิบหก รายผลไม่พบเชื้อนะครับ อีกหนึ่งรายรอผลวันนี้นะครับ ส่งเมื่อวานนี้วันนี้ผลน่าจะออกนะครับ แต่อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่มีผู้ป่วยเสียชีวิตเลยนะครับ นี่คือสถานการณ์ที่ที่เกิดขึ้นนะครับ ใน ในโลกในประเทศแล้วก็ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับที่มี ผู้ป่วยเกิดขึ้นแล้วเมื่อไหร่ที่เข้าข่ายเข้านิยามปั๊บเราก็จะรีบ ให้รับผู้ป่วยไว้รักษา เก็บเสมหะแล้วก็จากสารคัดหลั่งจาก คอแล้วก็จากโพรงจมูกส่งตรวจที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์สมุทรสงครามนะครับแล้วก็มีการเจาะเลือดตรวจดูนะครับ ส่วนในรายอื่นเฝ้าระวังที่ผู้สัมผัสใกล้ชิดเราก็จะติดตามเฝ้าระวัง สิบสี่ วันโดยการซักถามอาการว่ามีอาการไหมแล้วก็มีการวัดไข้ใครที่เสี่ยงสูงเราจะวัดไข้เองแต่ถ้าใครที่เสี่ยงต่ำเราจะถามว่ามีไข้ไหม นะครับการที่เสี่ยงสูงก็คือคนที่อยู่บ้านเดียวกับคนที่มีอาการ คนที่เสี่ยงต่ำก็คนที่อยู่ด้านนอกผู้สัมผัสห่างๆผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องหรือ บุคลากรทางการแพทย์ที่มีการสวมหน้ากากอย่างสนิทอย่างแน่น อันนี้ก็เป็นเสี่ยงต่ำนะครับ
ส่วนหนึ่งก็เป็นสถานที่ทางราชการที่มีรั้วรอบขอบชิดนะครับแล้วก็ห่างไกลจากชุมชนในระดับหนึ่งนะครับแล้วมาตรการในการเฝ้าระวังเนี่ยนะครับก็คือเป็นมาตรการที่ทางกระทรวงสาธารณสุขนะจะดำเนินการตามหลักของทางการแพทย์นะครับซึ่งผมคิดว่าตรงนี้นะครับไม่น่าจะมีผลกระทบใดๆต่อพี่น้องประชาชนครับเพราะเขายังไม่ใช่ผู้ป่วยหรือผู้ที่ติดเชื้อนะ